ถ้าผมให้ทุกคนเลือกระหว่างได้กำไรแบบฉาบฉวย ได้มาก้อนหนึ่งแล้วก็หมดไปกับได้กำไรแบบสม่ำเสมอไปตลอด ทุกคนจะเลือกแบบไหนกันครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเลือกกำไรอย่างสม่ำเสมอไปตลอดใช่ไหมครับผม ซึ่งผมก็เลือกแบบนั้นเหมือนกัน ในการเทรด Forex นะครับผม มันมีทั้งคนที่แพ้แล้วก็คนที่ชนะ ในกลุ่มคนที่ชนะเนี่ยก็มีแยกออกไปอีกคือ กลุ่มคนที่ชนะแบบฉาบฉวย กับคนที่ชนะแบบได้กำไรยืนระยะ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจึงอยากจะมาแชร์ mindset นะผม เพื่อให้คุณสามารถอยู่รอดในตลาดได้ยาวๆ และสามารถทำกำไรได้แบบยืนระยะ ไม่ใช่กำไรแบบฉาบฉวยนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะผมต้องมาเข้าใจความแตกต่างระหว่างกำไรแบบฉาบฉวยกับกำไรแบบยืนระยะก่อนกำไรแบบฉาบฉวยนะผมคือการได้กำไรมาอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ได้ขยายในระยะยาว โดยส่วนมากนะผมกำไรเหล่านี้มักจะมาจากการโชคดีหรือว่าการเทรดที่มีความเสี่ยงสูงมาก ส่วนกำไรยืนระยะนะผมจะมาจากผลจากระบบการจัดการความเสี่ยงที่ดี แล้วก็วินัยที่ยาวนานเพียงพอนะครับผม ถ้าคุณอยากจะมีกำไรแบบยืนระยะเนี่ยเป้าหมายของพวกเราวันเนี้ยควรจะเป็นเปลี่ยนจากไล่หาช็อตใหญ่ มาเป็นการสร้าง edge ที่สามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆนั่นเอง คิดให้เหมือนนักธุรกิจนะครับผมกำไรเนี่ยคือผลรวมของกระบวนการ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าการเทรดมันคือธุรกิจนะครับผม มันไม่ใช่เกมเสี่ยงโชคหรือการพนัน ช่วงแรกที่คนเข้ามาในตลาด Forex เนี่ยก็อาจจะสามารถทำกำไรได้นะผม แต่จะเป็นการทำกำไรได้แบบสุ่ม แต่คนที่รวยในระยะยาว คนที่ประสบความสำเร็จจากการเทรดจริงๆเนี่ยเขาสามารถทำกำไรซ้ำได้เรื่อยๆ ขั้นตอนนะผมมีความสำคัญสูงมาก วางแผนการเทรดให้ดี ดำเนินการอย่างมีวินัยนะผม แล้วก็มีการทบทวนย้อนหลังนั่นเอง ทุกการเข้าออกออเดอร์นะผม ต้องเป็นไปตามแผนตามระบบที่คุณวางเอาไว้ ถ้าไม่มีจุดเข้า ไม่มีแผน ไม่มีระบบ ก็อย่าทำการเข้าออเดอร์นั้นเด็ดขาด พยายามลดความเสี่ยงก่อนคิดเรื่องกำไรนะครับผม กฎที่ต้องจำฝังใจไว้เลยคือ ก่อนที่เราจะไปคิดเรื่องกำไรเนี่ย เราต้องไม่ล้างพอร์ตก่อน ตัวเลขที่สามารถใช้ได้จริงนะผม อาจจะเสี่ยงต่อเทรดไม่เกิน หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แล้วก็อาจจะกำหนด max daily loss นะผม หรือว่ากำหนดว่าวันนี้เราจะแบบขาดทุนได้สูงสุดเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันขาดทุนถึงเป้าตรงนี้เราก็จะหยุดนั่นเองนะครับผม แล้วทำไมเราถึงต้องมีการกำหนดหรือทำตามตัวเลขเหล่านี้ด้วย นั่นเป็นเพราะว่าการอยู่รอดให้ได้นานที่สุดนะผม มันคือเหมือนกับสิทธิ์ในการเข้าเล่นในสนาม ยิ่งคุณอยู่ในตลาดได้นานเท่าไหร่เนี่ยโอกาสมันจะค่อยๆสะสมนั่นเอง สมมุตินะผมว่าพอร์ตของคุณมี หนึ่งพัน ดอลเนี่ย คุณเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ดอลต่อเทรด แต่ที่จริงแล้วตัวเลขตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ แล้วแต่เทรดเดอร์คนนั้นๆด้วยนะครับผม อย่างผมก็จะเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะถ้ามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าผมแพ้ติดกัน สิบ ไม้เนี่ย พอร์ตผมจะแตก ซึ่งสำหรับผมอันนั้นมันเสี่ยงเกินไปผมก็จะคุมให้มันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจะสามารถแพ้ได้ถึง ยี่สิบ ครั้งก่อนที่พอร์ตของผมจะแตกนั่นเอง ซึ่งจาก win rate และระบบของผมอ่ะมันยากมากครับผมที่ผมจะแพ้ติดกันถึง ยี่สิบ ครั้ง ถ้าคุณมีความคิดอะไรแบบนี้อยู่ในหัวบ้าง มันก็จะช่วยให้คุณมีวินัยมากขึ้นนะผม มีความสม่ำเสมอมากขึ้น โอกาสที่คุณจะถูกลากเนี่ยก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของกระบวนการนะผมต้องเรียบง่ายและสามารถทดสอบได้ ระบบที่ดีนะผมผมมองว่ามันต้องเป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนครับผม ผมเห็นระบบบางระบบคือแบบใช้ indicator เยอะมาก ใช้หลักการเยอะมากนะผม ผมมองว่าการที่มันมีตัว confirm เยอะ มี indicator เยอะ หลักการเยอะ มันไม่ได้ดีเสมอไปนะผม เผลอๆบางทีมันจะขัดกันเองด้วยซ้ำ โฟกัสไปที่การใช้งานจริงนะผม ขอแค่ระบบนั้นมันสามารถทำกำไรได้จริง แค่นี้ก็คือระบบใช้งานได้แล้วนะผม ซึ่งเท่าที่ผมรู้มาเห็นมาเนี่ย ก็คือระบบส่วนใหญ่มันใช้การได้จริงนะผม แต่จะชอบไปติดปัญหาที่คนชอบเอาระบบมารวมกัน หรือว่าพยายามหาระบบใหม่อยู่เรื่อยนะผม ไม่ยอมโฟกัสไปที่ระบบระบบเดียวนั่นเอง ต่อมานะผมคือเรื่องของการเข้าออกให้ชัดเจน ที พี เอส แอล จะเก็บที่ตรงไหนต้องกำหนดให้ชัดเจนนะผม รวมไปถึงการจัดการล็อตด้วยนั่นเอง วิธีการเก็บสถิติก็อาจจะทำการ backtest นะผม แล้วก็ทดลองเทรดจริงไปด้วยเลย แล้วทุกครั้งที่เทรดนะผมก็ทำการจดเอาไว้ทุกครั้งว่าเราชนะหรือแพ้แล้วเข้าที่จุดไหน time frame ไหน จดให้ละเอียดที่สุดนะผม นั่นจะช่วยให้คุณมีสถิติที่เชื่อถือได้นั่นเอง และไอตัวสถิติที่เชื่อถือได้นี่แหละผม มันจะยิ่งส่งผลให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจกับระบบนั้นมากขึ้น ช่วยให้คุณเทรดแบบมีวินัยและสม่ำเสมอยิ่งขึ้นไปอีก อย่าเลือกระบบเพราะว่ามันสวยนะผม เลือกระบบที่มันมี edge และมีเหตุผลรองรับ ส่วนต่อมานะผม วินัยคืออาวุธ วินัยมันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะผม แต่มันคือการทำตามกฎแม้ว่าใจของคุณจะไม่นิ่ง แม้ว่าคุณกำลังจะไม่มั่นใจหรืออะไรก็ตาม กำหนดกฎก่อนเทรด ยกตัวอย่างเช่นนะผม spread ยอมรับได้ไหม position size ถูกคำนวณแล้วหรือยัง อะไรประมาณนี้นะผม หรืออาจจะใช้ pending orders หรือลาก ที พี เอส แอล ไว้เลยก็ได้นะผม ลดการไม่ทำตามแผนในตอนที่คุณอารมณ์ไม่นิ่งนั่นเอง แล้วก็อาจจะมีการตั้ง hard stop ของแต่ละวันหรือสัปดาห์นะผมว่าห้ามเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ ต่อมาคือการจัดการอารมณ์และการฟื้นตัวนะผม เทรดเดอร์ที่รอดยาวเนี่ยจะรู้จักการฟื้นตัวจากความเสียใจความผิดหวัง ไม่ใช่การหลบหนีนะครับผม ในตอนที่คุณบันทึกสถิติของตัวเองเนี่ยคุณอาจจะมีการบันทึกความรู้สึกเข้าไปนะผม อย่างเช่นทำไมตอนนู้นถึงเข้าแล้วเข้าไปรู้สึกยังไง ได้บทเรียนอะไร ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์อยู่นะผม มันจะช่วยให้คุณมองเห็นตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนอะไร จุดแข็งอะไร และควรจะพัฒนาจุดไหน แล้วก็อาจจะรีวิวอย่างสม่ำเสมอนะผม อาจจะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ดูว่า lost trade ที่แพ้ไปเนี่ย คือมันแพ้เพราะว่าระบบหรือว่าแพ้เพราะอารมณ์ ต่อมาคือการบริหารพอร์ตแบบองค์รวมนะครับผม อย่าเอาทั้งชีวิตใส่ในไม้เดียวนะผม พยายามรู้จักการกระจายความเสี่ยง สัดส่วนพอร์ตสำหรับเทรดสินทรัพย์ถาวรนะครับผม ถ้าคุณเป็น day trade เนี่ย ก็ควรจะมีเงินสดเก็บสำรองเอาไว้สำหรับ สามถึงหก เดือนนะผมในกรณีฉุกเฉินต่างๆนานานั่นเอง ตั้ง risk budget นะผมตัวอย่างเช่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเป็นแบบ long term สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสำหรับ active trading อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะผมคือการเรียนรู้แบบมีกรอบจำไว้เลยนะผมว่าตลาดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเปลี่ยนตามไปด้วย การที่มีเพื่อนหรือกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดกันเนี่ยมันดีมากนะผม แต่คุณก็ต้องมี boundary ด้วย รีวิวผลลัพธ์เป็นตัวเลขนะผมไม่ใช่อารมณ์ พยายามหาจุดปรับจูนระบบเรื่อยๆนะผม อาจจะทุก สาม เดือน หก เดือนก็มีการมาจูนระบบว่าเอ้ยระบบเนี่ยมันยังโอเคอยู่หรือเปล่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมคือ common traps หรือกับดักที่ควรจะหลีกเลี่ยงนั่นเอง จุดตรงนี้ผมก็อาจจะมีการ mention ไปในหลายคลิปแล้ว ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดสั้นๆแล้วกันนะผม ไอ้พวกกับดักยอดฮิตเนี่ยยกตัวอย่างเช่นการ revenge trade หรือการเทรดแบบเอาคืนเนี่ยอันตรายมากนะผม หรือเป็นการ chasing การเข้าตามราคานะผม เมื่อราคามันไปไกลแล้วเนี่ยก็ยังจะเข้าตาม โอเค สรุปแบบสั้นๆเลยนะผม หนึ่ง คือคิดแบบธุรกิจนะผมทำตามกระบวนการ สอง คือพยายามปกป้องพอร์ตเอาไว้ก่อนนะผมก่อนจะไปคิดเรื่องการทำกำไร สาม ระบบที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อนนะผม ควรจะเป็นระบบที่เรียบง่ายและสามารถทดสอบได้ สี่ วินัยมีความสำคัญมากกว่าเทคนิคชั่วคราว ห้า ฝึกฟื้นตัวจากอารมณ์ หก นะผมจัดพอร์ตอย่างเป็นระบบ และ เจ็ด สุดท้ายคือเรียนรู้ต่อเนื่องและปรับปรุง คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเอง ใครที่เคยมีประสบการณ์การเทรดแบบไหน มี mindset แบบไหนอยากจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นกันนะผม ผมก็อยากจะรู้ถึง mindset และแนวคิดของทุกๆคนเหมือนกัน แล้วก็สำหรับทุกคนที่กำลังเทรดหรือลงทุนอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะผม ก็ขอให้เทรดและลงทุนอย่างมีสติมีวินัย แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนั่นเองนะครับผม